สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาสำรวจราคาโคกระบือตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกวันอังคารนะครับพี่น้องบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ มื้อนี้บรรยากาศดีนะครับพี่น้องแดดแจ่มดีฝนบ่ตกนะครับ ควายหลายนะครับมื้อนี้บรรยากาศดีนะครับราคาควายมันสิถูกสิแพงส่ำใดเดี๋ยวเข้าไปรับชมนำกันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่ออันแม่ลูกบ่ครับเนี่ย
มันแม่ลูกเอาไปใช้บ่ได้
ฮะ นั่นลูกเพิ่นเนาะลูกตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ
ตัวแม่
ตัวแม่นะครับเปิด
ขายแล้วล่ะขายแล้ว
ขายแล้วบ่
ขายแล้ว
อ๋อ
แม่กับแม่
ครับขายเท่าใดละพ่อนี่
โอ้ยขายแต่แม่มันหมื่นเจ็ดร้อย
ขายแต่แม่หมื่นเจ็ดร้อย
ลูกมันเที่ยว สี่พันลูกมัน
ลูกเพิ่นเสี่ยวสี่พันนะครับพี่น้อง
ก็ว่าหลายแท้ ว่าหลายเราเมื่อวานเนี่ยเขาให้สี่พันเนี่ยเออ
ลูกสี่พัน นะครับพี่น้องเอา
เออบัดนี้มันมันมันจะได้ขายแม่มันได้บ่แยก
ขายไปแล้วนะครับพี่น้องเหลือแต่ลูก เหลือแต่ลูกนะครับ
เอาตัวแม่ด้วยควายแม่
เหลือแต่ลูก
เอาแม่เจ้าเดียวเอาลักฟ้องหิบ่ได้บ่เว้ยเนาะ
เอา ขายไปแล้วนะครับ เอาบ่มีบ่พ่อมื้อนี้
เอ้ยมันมีบักเทิกน้อยนี่นะมัน
เทิกน้อยนี่ติ
อืม
เทิกน้อยอันตัวหนึงบ่
ว่า
อันเปิดไว้เท่าใดครับนี่
เปิดไว้สิบหก
สิบหกนะครับกล้วยผูน้อยนะครับอายุประมาณจักปีเนาะนี่
อ่า บ่ทันได้พอปี
ยังบ่ทันพอปีเนาะนะครับ
อ่า
อันละแม่สาวนี่ดิแม่นบ่
อีสาวขายบนเพิ่นขายแล้ว
ขายเท่าใดเลย
ขายสิบหก
ขายสิบหกนะครับแม่สาวน้อยโอ้เป็นตาเอาเนาะนะครับพี่น้องลำโตงามสวยลำโตยาวสิบหกนะครับ
แม่นงามตัว
หมื่นหกพันนะครับ
บักนี่ว่างหมื่นหกเนี่ย
อันนี้หมื่นหกเอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
มึงเบอร์โทรกันเด้อเบอร์ไม่บัตรบ่มีเอาเบอร์โทร ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์
หนึ่งสองสองสี่
ฮะ
หนึ่งสองสองสี่
หนึ่ง หนึ่งสองสองสี่นะครับ
หนึ่งสองสองสี่เอาพ่อไปเอาเฮ็ดมากเมื่อวานนี่
พ่อ นะครับเออ
อืมถ้าได้จำอยู่
นะครับพ่อ
พอพ้น
พ่อพ้น
ซ้ำสูง
ซ้ำสูงนะครับเอามาตัวผู้
ตัวปูตัวปูลูกสายเลียดละ
น้อยนะครับ อ่านตัวแม่เพิ่นขายไปแล้ว
ครับลูกสายเลียดงามตัวแม่ขาย
ตัวแม่ขายไปแล้วเอา
อืม
โชคโชคกันหมานครับ เอาเมียนนี่มี อันโมล่านะครับเวียดกำลังดึง นะครับพี่น้องเวียดกำลังดึงไป โอ้เอาแม่ลูกนี่เท่าใดพ่อนี่
สามสี่ห้าร้อย
สองหมื่นสี่ห้าร้อยลูกตัวแม่หรือตัวผู้เนาะนี่เนาะ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่เนาะนะครับพี่น้อง เศร้าสี่ห้าร้อยนะครับ
บ่ทันอยากแยก
แม่ก็จะสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบนะครับ เบิ่งเอานะครับพี่น้อง
ฮะ
อ่ะพ่อ
หันไปก็ไปซึ่งแม่ซึ่งลูกรถไปเสียรัด
ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
เศร้าสี่ห้าร้อย
เศร้าสี่ห้าร้อยนะครับ เบิ่งนะครับพี่น้องลูกตัวแม่พ่อมีเบอร์โทรบ่
มี
เอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามศูนย์สองศูนย์
สามศูนย์สองศูนย์
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง โชคโชคกันมานครับ ครับ
ว่าเราเด้อราคารถบ่ต้องเกรงใจ
อันนี้แม่สาวบ่ครับ
ครับ
แม่สาว
แม่ขาวครับ
เพิ่นเป็นสายใดเนาะ
สายลูกลูกยังไงครับ
ลูกยิ่งใหญ่เนาะนะครับป้าถ่ายเงาหางนะครับพี่น้องสูงหลายไปได้ครับนี่
ถามออกไป สูงร้อยสามสิบปลายอยู่บ่ครับ
ร้อยสามสิบกว่าเนาะนะครับ เบิ่งนะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
สามเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดเนาะป้าแม่นี่นะครับพี่น้อง อันยังบ่ทันผสมบ่
ยังค่ะยัง
ยังเนาะนะครับ
ห้วยแค่สิบแปดเดือน
กล้วยสิบแปดเดือนนะครับ เบิ่งหน้าตานะครับพี่น้องโอ้
อะไรครับเนี่ยลูกยังไงครับ
ข้อใหญ่ข้อหนา เอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ผมถามเอาใบโยกเขาเจ้าเอาใบจังไหนถ้าอันนั้นล่มก็หอบจากหน้าเขาไป
ห้อย เอาเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
ห้าเก้าสี่หก
ห้าเก้าสี่หก
โอเค
นะครับป้าแม่งามๆสวยๆนะครับพี่น้องเบิ่ง ถ่าย
คอยมือสุวรรณคู่หา
ครับ
ว่าให้พ่อพ่อต้องการ
ลูกมันเยอะแยะกว่า
ลูกยังไงบ้านทุ่งแห้งหน้ากลาง
อ่ะ ลูก
อยู่สุวรรณ
อ่ะมาเบิ่งแม่ แม่ลูกนะครับพี่น้อง แม่ลูกนี่ลูกตัวแม่บ่ครับ
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวเมียนะครับพี่น้องลูกตัวเมียเอามันย้อนแสง เบิ่งนะครับเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ ลูกที่ไหนครับนี่
สามครับ
ลูกตัวที่สามนะครับลูกตัวแม่ลูกสวยๆเลยอ่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หมื่นเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดนะครับแม่เพิ่นสูงหลายไปไหนครับ ร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับลูกสวยๆเลยลูกงามๆนะครับพี่น้องถ่ายเบิ่งลูกเพิ่นนะครับทรงลูกสวย อ่ะฝากเบอร์โทรไว้นะครับ เบิ่งเบอร์โทรก่อนนะครับพี่น้องเบิ่งถ่ายนะครับ ถ่ายแม่เพิ่นลูกเพิ่นนะครับพี่น้อง เบิ่งเอานะครับ
ศูนย์เก้าห้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้าห้า
เจ็ดศูนย์หนึ่งสาม
เจ็ดศูนย์หนึ่งสาม
เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้านะครับ
ห้อยกล้วยน้องมาน้อยครับ
ห้อยกล้วยน้องมาน้อย
สุวรรณคูหา
สุวรรณคูหา
จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ครับเอามาเบิ่งกัน ด้านหน้านะครับพี่น้อง ด้านหน้านะครับ เบิ่งลูกเพิ่นโอ้ลูกงามครับพี่น้อง เบิ่งลูกนะครับเบิ่งแม่ นะครับสวยๆเลยลำโตนะครับพี่น้องเอา โชคๆกันหมานครับ
ครับผม
สวัสดีครับห้อยอันนี้แม่ของเฮาบ่ครับ
ของพ่อครับนี่ครับ
ของพ่อบ่อันนี้แม่ท้องบ่ครับพ่อ บ่ท้องเนาะ
แม่แยก
อันแม่แยกลูกบ่ แม่แยกลูก
ลูกเอาไว้บ้านพุ่นอ่ะ
เปิด ลูกเอาไว้บ้าน เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่นี่
โอ้ย ผู้นี่สิเจ็ดหมื่นส่วนที่แรกอะนะ
โอ้คู่นี่เจ็ดหมื่นเนาะ แม่นั่นท้องบ่บ่ท้องคือกัน
บ่
นะครับ
บ่ได้เชิงยักโตเป็นนอสออยู่ที่หั่นน่ะ
โอ้เป็นนั่น อันแม่สาวอยู่เนาะเป็นแม่สาวอยู่ แม่นี่นะครับพี่น้องแม่สาว เบิ่งลำตัวนะครับพี่น้อง เบิ่งลำตัว สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนะครับเป็นแม่สาวอยู่ยังบ่ทันผสมนะครับ พร้อมที่ผสมเนาะพ่อเนาะ พร้อมที่ผสม พร้อมที่ผสม
เออมันมันเสื่องมันขึ้นประจำ
ขึ้นประจำแต่ว่าบ่ได้ผสมบ่
บ่เราบ่มีกล้วยเถือก
อ๋อเราบ่มีค่อยเถิกนะครับ
ผู้เฒ่าเลี้ยง
อ่านเจ็ดหมื่นเนาะนี่เนาะ
เจ็ดหมื่น
นะครับเอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้ เบอร์โทร
โอ้ยบ่มีโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์เนาะเอามาเบิ่งเอาอยู่ตลาดนัดครับพี่น้อง
เฮ็ดบ่เป็น
ครับเฮ็ดบ่เปลี่ยนนะครับมาเบิ่งเอาอยู่ตลาดนัดนะครับ ราคาควาย อยู่ตลาดนัดนะครับพี่น้อง เอาพ่อโชคๆกันหมานครับ เอา อันนี้ของไผเนาะเนี่ยเนาะ อัน เป็นแม่สาวบ่พ่อ แม่สาวนะครับพี่น้อง อันสูงหลายปานใดพ่อ ร้อยสาม
โต
ร้อยสามสิบเจ็ด อันเป็นสายใดเนาะ สายเก้าเจริญเนาะ สายเก้าเจริญนะครับพี่น้องเบิ้งท้าย นะครับเบิ้งท้ายเบิ้งเงาหางนะครับพี่น้อง เบิ้งลำตัวนะครับอายุได้จักปีแล้วพ่อนี่ ปีกว่าเนาะ อันเปิดไว้ สามหมื่นห้านะครับพี่น้องต่อรองได้เนาะ นะครับเบิ่งเอานะครับลำตัวโอ้ใหญ่ สวยนะครับพี่น้อง ใหญ่สวยงามนะครับ เอาพ่อเบอร์โทร ศูนย์เก้าห้าห้า สี่เจ็ดหนึ่ง ตัวใดอีก ฮะ
ศูนย์เก้าห้าห้า
ศูนย์เก้าห้าห้า สี่เจ็ดหนึ่งเก้าสามแปด มาจากบ้านไหนพ่อ ผู้เวียงเนาะ โชคโชคกันมานครับ โอ้พอพันตัวนี้มันเท่าไรละห้อย
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นเนาะ
ครับผม
สูงอยู่เท่าไรเนาะเนี่ย
บ่ร้อยหกสิบอยู่บ่ครับ
ร้อยหกสิบเนาะเพิ่นเป็นสายใดเนาะเนี่ยเนาะ
พี่จะเอาลงมาไม่ได้เอาลงมา
บ่รู้เนาะนะครับพี่น้องเบิ่งเขา กระดานเขาขาแข้งขาบักใหญ่ครับพี่น้องลำตัว โอ้งามครับพี่น้องพอพันตัวนี้เป็นตาเอาไปเลี้ยงนะครับเป็นตาไปเฮ็ดพอพันเบิ่งท้าย นะครับอ่านหกหมื่นบาทเนาะ
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นบาทนะครับแปดหมื่น เอามีเบอร์โทรป่ะ
นี่ครับ
เอา
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
สี่เจ็ดสามแปด
สี่เจ็ดสามแปดมาแต่บ้านใดเนาะ
มาจากกุดแขครับบ้านกุดแข
มาแต่กุดจับ
กุดแขครับ
กุดแข่นะครับพี่น้องกุดแข่เอามาตัวเดียวเนาะ
มาหลายกิโลครับ
โอ้ทั้งงัวพร้อมเนาะ
สิบกว่าตัวครับ
โอ้เดี๋ยวจังมาใหม่
ครับผม
งัวครับเอาโชคโชคกันมานครับ
ของถือ กูต้องหาเบียก
เอาสวัสดีครับห้อย
ครับผม
อันนี้เป็นแม่ลูกอยู่บ่ครับเนี่ย
บ่ครับผมใหญ่กับน้องครับ
เป็นเอี้ยกับน้องเนาะอันนี้ตัวแม่หรือตัวผู้ครับตัวน้อยนี่
ตัวน้อยตัวผู้ครับ
ตัวผู้อันนั้นเป็นแม่สาวบ่
ครับตัวนี้เป็นแม่สาวครับ
อันเปิดเท่าไรครับอันแม่สาวนี่
เปิดสองเงินเดือนหาร้อยครับ
สองหมื่นเอ็ดห้าร้อยนะครับ
ครับ
สูงอยู่ประมาณร้อย
ร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่เซนนี่
ร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่เส้นเนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องนี่เบิ่งเอานะครับกาบ่มีเนาะนี่เนาะ
บ่ครับ
กะบ่มีนะครับผ่านนะครับเท่าไหร่ครับ
เก้าพันเจ็ด
เก้าพันเจ็ดนะครับตัวผู้นะครับพี่น้อง
ครับเก้าพันเจ็ด
ตัวผู้อายุสิประมาณเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ
ฮะ
อายุประมาณเท่าไหร่เนาะ
อายุเจ็ดแปดเดือนครับเจ็ดเดือน
เจ็ดแปดเดือนเนาะโอ้สวยนะครับ เท่าไหร่ครับนี่
ฮะ
ตัวน้อย
เก้าพันเจ็ด
เก้าพันเจ็ดเนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ดแปด
ห้าสี่เจ็ดแปดมาแต่บ้านใดเนาะ
ผู้เวียงครับ
ผู้เวียงเนาะ
ครับ
โชคโชคกันมานครับ
ครับ
อันนี้ตัวผู้ป่ะครับเนี่ย
ครับตัวผู้ครับ
ผู้นะครับ อัน อายุได้ จักปีแล้วนี่
ได้น้องพอดีครับ
ได้น้องพอดีเนาะนะครับโอ้สวยนะครับเพิ่นเป็นสายใดเนาะนี่เนาะ
ได้ปีนึงครับ เอ้าผมมัน ผมก็ไม่ได้ถามมาหรอกครับ
บ่ได้ถามเนาะ
ครับพอมันซื้อเนื้อแล้วซื้อมือนี่ครับ
แยกแยกกันแม่เพิ่นออกบ่
แม่เพิ่นอยู่บ้านครับ
แม่เพิ่นอยู่บ้านเอาแต่ลูกเพิ่นมา
มันออกลูกเมื่อคืนนี่มันเลยเอามาบ่ได้
โอ้ครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
หมื่นห้าครับ
หมื่นห้าเนาะนี่เนาะหมื่นห้าโอ้เป็นเต่าบ่เลี้ยงล้ำล้ำดีนะครับท้าย ท้ายใหญ่ๆนะครับ โอ้สวยนะครับนี่หมื่นห้านะครับพี่น้องมาเบิ่งเอาสำหรับอันควายผู้น้อยนะครับพี่น้องควายผู้น้อย สวยๆเลยตาแต้มแก้มแจ่มชัดเจน นะครับเอา อันมีเบอร์โทรบ่ครับ
นี่ครับ
เอาเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หกศูนย์หก
หกศูนย์หก
หนึ่งสองหกสองครับอ๋อหนึ่งสองแล้วก็ค่อยหก
หนึ่ง หนึ่งสองบ่
หกสอง
หกสอง หนึ่งสองหกสองเนาะ
ครับ
เอานะครับพี่น้อง เบิ่งเอาถ่ายนะครับพี่น้องเบิ่งถ่ายลำตัวมาจากบ้านไหนเนาะ
น้องวงเงินครับนุ่นสัง
โอ้น้องบ่เงินโน้นสังเนาะเอาโชคโชคกันหมานครับ
ครับผมครับ
ห้าห้า
เอาสวัสดีครับห้อย
สวัสดีครับ
อันนี้แม่นแม่ลูกเนาะ
แม่สาวครับ
แม่สาวบ่
ครับผม
แม่สาวนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
สามจักน้อยครับ
สามหมื่นเท่าไหร่
สามสองครับ
สามหมื่นสองนะครับ สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับดิ
ว่าสิบ่ร้อยสี่อยู่บ่
ร้อยสี่สิบเนาะนะครับร้อยสี่สิบบ่ขาดนะครับแม่สาวเบิ่งตาเต็มแจ่มจ้ำนะครับ เบิ่งเอานะครับพี่น้อง เบิ่งสวยนะครับแม่นี่
เป็กเป็กเป็ก
เออเบิ่งเอานะครับพี่น้องแม่งามๆเลยเป็นเจ้าไปเลี้ยง
หน้าสวดจุ่มจุ่ม
อันหัวดุกหนวกเนาะหัวโหนกหัวโน้นดีนะครับพี่น้องหน้าสวยเป็นเต่าไปเลี้ยงสามหมื่นสอง นะครับสามหมื่นสองเมืองไทย เมืองไทยนะครับพี่น้อง อันมีตัวเดียวบ่
ลายตัวอยู่
หัวซุ่มนี่เนาะนะครับ
แม่นั่น
แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกหันลูกเพิ่นบ่หัน
ครับผม
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องลูกตัวผู้นี่ลูกเพิ่นเนาะ ใช้ลูกเพิ่นตัวใดครับ ลูกตัวนี้เนาะ ลูกตัวนี้นะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นกว่าแน่ครับ
สามหมื่น กว่าเท่าไหร่
สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองเนาะแม่ลูก
เรียกเลยราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันนะครับนี่กับแม่นี่ตัวลูกเพิ่นนี่ตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่เออตัวผู้ครับ
เอาเอาแม่เพิ่นลูกเจ้าบาทนะครับ
โอ้
นะครับพี่น้องเป็น เป็น อันนี้เป็นข้วยบ้านๆนะครับพี่น้องข้วยบ้านๆเอาไปเลี้ยงไปขุนผมมาข้วยบ้านเนาะแต่ลูกเพิ่นสวยนะลูกตัวแม่ครับพี่น้องลูกตัวแม่นะครับงามๆแม่เพิ่นก็สิสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบ แม่นี่ก็สิสูงร้อยสามสิบห้าเนาะนี่เนาะ
สี่สิบ
สี่สิบกว่าบ่นะครับ
สี่สิบพอขาดครับ
อันมีเท่านี้เห็นบ่ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่หกแปด
สี่หกแปด
ห้าเก้าสี่เก้า
ห้าเก้าสี่เก้านะครับพี่น้อง สนใจทักเข้ามาครับโชคโชคกันมาครับ
ครับผม ตลอด ยี่สิบสี่
ครับตลอดยี่สิบสี่เนาะ ครับ มือเอานะครับพี่น้อง โชคโชคกันมานครับ อันนี้แม่สาวน้อยของพ่อปะครับ
เนี่ย
นี่
บอกของฮอนเดอร์
ห้อยเลื่อนติ เพิ่นห้องไว้เท่าไหร่ล่ะครับ
เอ๊ะก็สิ หมื่นสามหมื่นสี่นี่ละ
หมื่นสามหมื่นสี่เนาะแม่สาวน้อยนะครับพี่น้องนี่ สวยนะครับพี่น้องแม่สาวน้อยเนื้อลำลำงามๆเลยของพ่อบ่มีบ่
มีเขาเอาขึ้นรถไว้แล้ว
ขึ้นรถแล้วเนาะนะครับพี่น้อง อ่ะ สวัสดีครับพ่ออันนี้ แม่เดียวบ่
แม่กับลูกครับแม่ลูก
แม่กับลูกเนาะแม่กับลูกแม่นี่สูงหลายปานใดครับ
สูงร้อยห้าสิบสาม
สูงร้อยห้าสิบสามป้าดแม่นี่นั่นลูกเพิ่นบ่ครับ
แม่น
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นะครับลูกเพิ่นเป็นสายใด
ลูกของอันเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญ ป้าดแม่เพิ่นผสมไปครับ
ยั่งผสมยั่งมัน
ยังบ่ทันผสมเนาะ
ลูกเพิ่งได้ สามสี่เดือนนึง
ลูกได้สามสี่เดือนเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้สิบเอ็ดครับ
แสนเอ็ดเนาะ
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับพี่น้องโอ้เป็นเตาไปเลี้ยงครับแม่ใหญ่ๆหนาๆนะครับ
สูงร้อยห้าสิบสาม
สูงร้อยห้าสิบสามนะครับพี่น้องเบิ่งเอาแม่ใหญ่ๆ นะครับ โอ้ใหญ่หนานะครับ พี่น้องเบิ่งลำตัว นะครับ พี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำ เบิ่ง
มันบ่ขึ้นจักเทื่อ
นะครับพี่น้อง แข้งขา โอ้ทรงลูกสวยนะครับ ลูกที่ใดล่ะพ่อ ลูกที่สามเนาะนะครับเอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าสี่สี่สามนะครับ พี่น้องเอาเอามาคมเดียวพ่อ เอาโชคโชคกันหมานครับ นะครับ พี่น้อง
นี่ลูกมันนี่ร้อนๆขาวๆ
เอา อันนี้แม่นี่แม่ลูกวะครับเนี่ย
ครับแม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ
แม่
ลูกตัวแม่นะครับ ตัวแม่อย่างดีนะครับ แม่สูงร้อย สี่สิบบ่
ครับบัวหมดละ
สี่สิบกว่านะครับ พี่น้อง
อืม
เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะครับห้าหมื่นบาทต่อรองได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้นะครับเบิ่งลูกโอ้ทรงลูกสวยนะครับเบิ่งลูกเพิ่น นะครับ สีดอกเหล้าเบิ่งหน้าตา
โอ้ยมาจากโตเนี่ย
อ่านะครับ พี่น้อง เอาฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ นี่เบอร์โทรป่ะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปด
หนึ่งหนึ่งสามหก
ฮะ
หนึ่งหนึ่งสามหก
หนึ่งหนึ่งสามหกเอา นะครับเบิ่งเอานะครับ พี่น้องเบิ่งไทย เบิ่งลูกเพิ่นไปแล้วนะครับ พี่น้อง สนใจทักเข้ามาครับ ครับคลิปนี้มีประมาณสำนี้เด้อครับ พี่น้องอยู่ ตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองนะครับ พี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำเด้อครับ พี่น้อง สุดท้ายนี่สวัสดีครับ